MS Group โตสวนกระแสเดินหน้าขยายตลาดส่งออกเครื่องสำอางสกินแคร์มากกว่า 45 ประเทศทั่วโลก พร้อมทุ่มงบ 200 ล้านสร้างโรงงานมาตรฐานนวัตกรรมระดับโลก ตั้งเป้าเป็นศูนย์กลางการผลิตสินค้าความงามยอดนิยม แบบ One Stop Service ครบวงจร เพื่อรองรับกระแสความต้องการสินค้าทั้งในและต่างประเทศ โดยคุณดวงฤทัยโชติบูรณวงศ์ CEO และ Co-founder ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนถึงเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างไปฟังกันเลยครับ
แต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลย MS Group ก็คือเรียกได้ว่าเติบโตมาก ในปีนี้นี่คือเรามีตั้งเป้าขยายไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะในส่วนของ MS Group นะคะเรามีบริษัทที่ครบวงจรนะคะและมีทั้งหมด6บริษัทนะคะเราก็มีเป้าหมายในการที่จะขยายความเติบโตของ MS Group ของเราโดยรวมนะคะประมาณ 20% นะคะเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยโควิด -19 เนี่ยก็เริ่มดีขึ้นนะคะทางเราก็เลยมี ศักยภาพในการที่จะขยายตลาดไปตะวันออกกลางไปต่างประเทศต่างๆนะคะแล้วก็เราก็พร้อมที่จะพร้อมเสิร์ฟประเทศไทยด้วยนะคะณวันนี้เรามองเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยก็มีศักยภาพเราจะนำพาความรู้ความสามารถของเรานะคะจากที่เราได้ส่งออกไปทั้งหมด 45 ประเทศนำกลับเข้ามาใช้ในประเทศไทยนะคะแล้วพร้อมที่จะตอบโจทย์ให้กับผู้ประกอบการรายย่อยแล้วก็ SME ที่มีความมุ่งมั่นอยากจะออกแบรนด์ของตัวเองนะคะ MS Group ตรงนี้เราก็พร้อมและมีศักยภาพมากพอค่ะ
ค่ะ
นอกจากในเรื่องของ One Stop Service แล้ว จุดเด่นแล้วก็ความแตกต่างของ MS Group อะค่ะ มีอะไรอะคะ
จุดเด่นของเราก็คือเรามีสินค้าเรามีการดูแลสินค้าที่ครบวงจรถ้าลูกค้าต้องการที่จะทำแบรนด์ตัวเองนะคะก็อยากให้คิดถึง MS Group เพราะณวันนี้เรา มี ทุกกลุ่มธุรกิจที่ครบวงจรถ้าบางครั้งลูกค้าอาจจะมีโรงงานที่เขาทำอยู่แล้วสามารถมาซื้อแพคเกจจิ้งกับเราก็ได้นะคะหรือลูกค้าที่ อยากจะทำแบรนด์ตัวเองสามารถเข้ามาหาเราเรามีตั้งแต่เริ่มต้นในการคิดแบรนด์ให้นะคะช่วยคิดโลโก้ให้แล้วก็ยื่นจดแจ้งกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาให้ในการเช็คว่าแบรนด์นี้สามารถใช้ได้หรือเปล่านะคะหลังจากนั้นเราก็มีการจดแจ้งอย.เรามีการขึ้นสูตรให้เรามีการคิดสินค้าดีไซน์ให้โดยที่เราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายตรงนี้เพราะเรามีทีมงานที่ค่อนข้างมาตรฐานจนสินค้าออกมาเป็นสำเร็จรูปพร้อมที่จะขายให้กับลูกค้าในประเทศเราก็จะมีทีมงานที่เป็นที่ปรึกษาในด้านการตลาดนะคะคือใครก็ตามที่ออกสินค้าอาจจะยังรู้สึกว่าการตลาดของคุณเนี่ยมันตรงตามความต้องการของลูกค้าในประเทศหรือเปล่าเราก็จะมีทีมงานตรงนั้นคอยให้คำปรึกษาด้วยและทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าออกสินค้าในประเทศแล้วแล้วมันสามารถได้รับการตอบโจทย์คุณสามารถขยายสินค้าไปในต่างประเทศทางเราก็มีทีมงานที่จะให้คำแนะนำในด้านตลาดต่างประเทศด้วยค่ะ
ค่ะคุณดวงค่ะจากที่กล่าวมาทั้งหมดหลายๆคนอาจจะคิดว่า MS Group นี่คืออาจจะประสบความสำเร็จแล้วแต่จริงๆแล้วเป้าหมายสูงสุดของ MS Group คืออะไรคะ
ค่ะต้องบอกว่าเป้าหมายสูงสุดของทาง MS Group คือเราอยากจะทำสินค้าที่ดีที่สุดในราคาที่มาตรฐานให้กับคนไทยด้วยกันต้องบอกว่าทาง MS Group เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากในตลาดต่างประเทศนะคะและณวันนี้ดูก็มีคำถามว่าทำไมเราถึงไม่เอาสินค้าที่ดีที่สุด ในที่เราทำให้กับลูกค้าในต่างประเทศ กลับมาพัฒนาให้กับคนไทยของเรานะคะ นี่ก็คือจุดมุ่งหมายอย่างหนึ่งว่าดวงอยากที่จะทำสินค้าให้กับคนไทย ซึ่งมีความต้องการที่จะสร้างแบรนด์ตัวเอง แต่ไม่ได้มีเงินเม็ดเงินมากมาย เราไม่ได้ต้องการที่จะทำกับธุรกิจใหญ่โตกับบริษัทใหญ่ๆนะคะ แต่เราต้องการผู้ประกอบการทุกคน ใครก็ตามที่มีความฝัน อยากที่จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อยากที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็อยากจะทำแบรนด์ตัวเองทำแบรนด์ตัวเล็ก ๆ หาเลี้ยงครอบครัว หรือคนที่มีงานประจำแต่มีความฝันว่าอยากจะทำแบรนด์ตัวเองและขายของให้ MS Group เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะดวงไม่ได้บอกว่าบริษัทของ MS เนี่ยใหญ่ที่สุดหรือดีที่สุด แต่ดวงมั่นใจว่าถ้าคุณเลือกทำงานกับ MS Group เราจะเป็นบริษัทที่มีความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนคุณเดินเข้ามาในครอบครัว คุณจะมีความอบอุ่น คุณจะมีที่ปรึกษา คุณจะเหมือน feel like home อะค่ะ นี่คือสิ่งที่ดวงมีความมุ่งมั่นและอยากจะทำค่ะ